โอ้โห พ่อน้องออนิวครับ จัดแต่เช้าเลย วิ Xmax ครับ Xmax Xmax ตุ้มไงโอ้โห วันนั้นไง Forza รอครับ Forza รอ เฮ้ เดี๋ยวของผมมันต้องรอแบบนั้น สวัสดีครับอยู่กับผม Phatพาไปสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะ เข้ากับเช้าวันแรกครับวันนี้ อุณหภูมิเช้านี้ครับยี่สิบเก้าองศาสบายๆเฮ้ยไอ้แดงโอ้โหไม่หลบเลย ยืนนิ่งเลยน้องแดง ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสิบแปดนาทีฮะ วันนี้วันอาทิตย์ก็สบายๆไม่ต้องรีบ รถน้อยครับวันนี้เพราะว่าก็หยุดกัน ส่วนตัวผมก็ต้องไปทำงาน บรรยากาศเช้าวันอาทิตย์ฮะ ไปดูกันสิว่าวันนี้เราจะมี อะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า การเดินทางของเราจะเจออะไรบ้างครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน อืมวันนี้รถน้อยจริงๆอ่ะ เงียบสงบดีจริงๆเลยวันนี้ โอ้โหหอมไก่ย่างอะ เช้านี้รถไฟไม่มา โอเคครับปลอดภัย วันนี้ก็จะมีรถไฟขบวนพิเศษผ่านนะประมาณแปดโมงละ ขบวนรถด่วนสปรินเตอร์ ขบวนเก้าเก้าเจ็ดนะ กรุงเทพพลูตาหลวง เสาร์อาทิตย์ก็จะมาแต่เช้าครับประมาณแปดโมง แปดโมงก็จะผ่านจุดตัด เคอรี่ฮะจุดตัดที่ผมผ่านเมื่อกี้นี้ โอ้โหวันนี้ ผมว่าชลบุรีต้องร้อนมากแน่เลยวันนี้ มันอบอ้าวฮะ เมื่อวานเนี่ยร้อนตับแตกเลย ร้อนสุดๆก็เมื่อวาน ไม่เหมือนหน้าฝนเลยเหมือนหน้าร้อนเลย อย่างกับเดือนเมษาเลยโอ้โหร้อนจริงๆเลย ขวาโอเคซ้ายโอเค <laughs> เป็นคำในโรงงานนะเวลาเราเดินผ่านจุดแยก เราก็ต้องมองขวา มองซ้าย แล้วก็ต้องท่องด้วยคำว่าโอเค ขวาโอเคซ้ายโอเคหน้าโอเค น่าจะทุกโรงงานนะจะต้องพูดแบบนี้ เช้านี้ก็พับกระจกเหมือนเดิมอะ ตั้งแต่ เปลี่ยนมาใส่กระจกนี้ก็ พับยาวๆเลยฮะไม่ได้กางเลย
Okay.
วันอาทิตย์นี่ผมชอบจริงๆเลย รถไฟมาไหมเช้าวันนี้ เออวันนี้ไม้กั้นยังไม่ลงอะ ยังไม่มายังไม่มา โอเคไปได้ ไก่ย่างน่ากิน วันนี้ก็สบายๆนะฮะพรุ่งนี้นี่ ว้าวุ่นวุ่นวายแน่นอน วันจันทร์วันแรกเนี่ย ตีโค้งไกลเนี่ยฮะมีทั้งรถ รถออกแล้วก็รถสวนมา โอ้โหไม่มีรถเลยฮะ ผมตัวเดียวๆเลย โชว์เดี่ยวเลยวันนี้ โอ้ไฟแดงครับไฟแดง ไฟแดงเราก็ไปได้ฮะ เปิดไฟเลี้ยวนิดหนึ่งฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห พ่อน้องออนิวครับ จัดแต่เช้าเลย ควันดำขโมง พ่อน้องออนิว ใจจริงผมอยากให้ตำรวจจับนะ จับแล้วก็ยึดรถไปเลยฮะ พวกนี้เนี่ยมันสร้างมลพิษให้กับโลกฮะ <laughs> วันนี้มาแบบรักโลกฮะ มันก็จริงไงนะ โอ้โห ควันขโมงเลยฮะ เหมือนรถใช้ฟืนเลย ข้างหน้าก็เป็นโค้งอะไม่กล้าแซง สิบล้อคันใหญ่ด้วย เจ็ดโมงยี่สิบห้านาที ยังมีเวลาอีกเยอะฮะ แซงสิบล้อนี้ได้ก็ทำความเร็วได้แล้ว อ้อน้ำมันผมตอนนี้ลดไปหนึ่งขีดแล้ว ขีดละเกือบร้อยกิโลฮะ ขี่ไปได้ เก้าสิบสามจุดเก้า ลดไปหนึ่งขีด อ่ะโอเคแซงได้ฮะ เปิดไฟเลี้ยวนิดหนึ่งฮะ ก่อนแซงก็มองกระจกแล้ว โอ้สายตาผมไม่ค่อยจะดีแล้วทุกคน ดูแล้วน่าจะใกล้จะได้ออกจากงานแล้วอุ้ย Forza Forza เช้านี้ Forza ฮะโอ้โห สาย touring ฮะสาย touring ไฟสปอตไลท์ โคตรเท่เลยฮะ เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นสาย touring ชุดเล็กอะยังไม่ใช่ชุดใหญ่อะ ชุดใหญ่ก็ต้องมี crash bar ด้วย crash bar แล้วก็สปอตไลท์อีกสองดวงทั้งหมดสี่ดวง เมื่อกี้ก็ชุดเล็กอะ สาย touring ชุดเล็ก แค่นั้นก็หล่อแล้ว
Okay.
ของผมเนี่ย น่าจะสายซิ่งอะ โอ้วันนี้ก็มาตกปลากันนะตอนเช้าเนี่ย ปลานี่คมครับ น่าจะตกเพื่อความสนุกอะ คงไม่มีใครเอาไปกินหรอก แต่ละโรงงานเนี่ยเขาจะเลี้ยงไว้นะปลาเนี่ย เลี้ยงไว้เพื่อเช็คเพื่อเช็คว่ามีสารเคมีรั่วไหลไหม ถ้ามีปลาตายก็คือนั่นครับมีสารเคมีรั่วไหลแล้ว อาจจะต้อง กำจัดนะที่บำบัดนะบำบัดแล้วก็เช็คหาว่ามันมาจากไหนเนี่ยที่เขาเลี้ยงปลาไว้นะ บางทีช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยน้ำมันขึ้นเยอะ ปลามันก็เล็ดลอดออกมาได้ฮะ แถวนิคมเนี่ยเยอะ ผมไม่กล้ากินหรอก <laughs> แต่ปลานี่โตเร็วมากครับบริเวณรอบนิคม มันอุดมสมบูรณ์นะ อาหารเยอะ พวกปลาลงปลาไหลนี่ปลาไหลเยอะน่าจะเยอะฮะ ดูเดี๋ยวบริเวณรอบๆมีแต่พวกบึงเลย เขาเรียกอะไรป่ากกนะ ป่ากกเนี่ยต้นทูบเนี่ย แบบนี้ปลาไหลชอบอยู่ เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที ใกล้จะถึงที่ทำงานผมแล้ว ถึงสะพานนี้ก็ใกล้แล้ว ถึงสะพานนี้เราก็ต้องเลี้ยวขวา เปิดไฟเลี้ยวหน่อยฮะ โอเคไม่มีรถมา เราก็เลี้ยวได้ฮะ โอ้เมื่อเช้าน้องซ่าผมสตาร์ทไม่ติดนะ <laughs> ตกใจหมด มันมีรูปกุญแจขึ้นทุกคน ผมก็เช็คเลยถ้ากุญแจขึ้นก็แปลว่า กุญแจเราน่าจะไม่มีสัญญาณครับอับสัญญาณนะเพราะว่าผมเอาไว้ในกระเป๋ากางเกงครับ มันกระพริบบอกนะเออ กดสตาร์ทแต่มันไม่สตาร์ทนะกดสตาร์ทมันสตาร์ทไม่ติดเออมันเงียบเลย เออพอเอากุญแจออกจากกระเป๋ากางเกงเออมันก็ติด นี่นิดเดียวไม่ได้เลยนะน้องซ่าเลย ทำเอาตกใจแต่เช้าเลยฮะรถเพิ่งวิ่งได้ สองพันสามร้อย เอง ถ่านจะหมดเร็วแท้ โอ้ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยเยอะจริงๆอะ สามคันโอ้นั่นไง Forza รอครับ Forza รอ เฮ้ เดี๋ยวของผมมันต้องรอแบบนั้น วิ Xmax ครับ Xmax Xmax ตุ้มไงโอ้โห วันนี้ก็ธรรมดามันเป็นวันอาทิตย์ยังไม่ค่อยเห็นรถหล่อฮะ แต่แค่นี้ก็หล่อแล้วฮะ อ้าวโอเคฮะใกล้จะถึงที่ทำงานผมแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ